สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความรักช่วงนี้เป็นยังไงขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีพลังงานการที่มีคำอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่า หรือการที่เราไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการที่ศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่การที่มีสติแล้วเราจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในตัวของเราไปได้นะครับ มีพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าการลงหลักปักฐานการสร้างอนาคต ความมั่นคงให้กับตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย ความทุ่มเทยังเหมือนยังมีความรู้สึกที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ อาจจะเคยผิดหวังและเสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมาถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันเสียใจไปแล้ว มันก็คงย้อนกลับคืนมาไม่ได้การโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้ม ก็คือความรู้สึกที่ดีๆที่อยู่ในตัวเราเองการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น การนิ่งอยู่ในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณอาจจะเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขาแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อเขานะครับ มีพลังงานไพ่สามดาบการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สาม หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สาม หรือการที่มีคนที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้นะ มันยังมีความเจ็บปวดอยู่ในหัวใจของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ห้าเหรียญ ความเหน็บหนาว ความอ้างว้าง มีคนที่ไม่เคยสนใจ มีคนที่ไม่เคยแคร์ ใน ในวันที่เรากลับมานิ่ง ในวันที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเราเอง หรือการอดีตที่ผ่านมามีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่การที่มีความอึดอัดนะ มีพลังงานไพ่ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในตัวคุณเองนะความคิดใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่อยู่ในตัวคุณเองนะครับการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้นะในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ห่วงใยคนที่ดูแลนะที่มีการที่ได้พบเจอกับท่านชายจะได้พบเจอกับ The Empress คนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยค้ำจุนซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานไพ่กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือคำมั่นคำสัญญาที่คุณกับเขามีให้แก่กันก็ได้นะในตอนนี้เหมือนมีพลังงานการที่ชาวธาตุไฟถ้ามีไพ่ของจัสติกขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่จัดระเบียบวางแบบแผนแนวคิดให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอนะคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมหรือมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคำอธิษฐานขอพรนำพาให้คุณได้พบเจอกับคู่คนที่เคยสัญญาร่วมกันมาก็ได้นะครับมีพลังงานการที่ในการถอยกลับถึงเวลาที่จะต้องตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วในความที่ได้พบเจอใครสักคนหนึ่งการเรียนรู้การอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกันมันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยและดูแลซึ่งกันและกันก็ได้นะครับในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์พิมพ์โทเป็นพลังงานไพ่ความลี้ลับในความรู้สึกในตัวของคุณเองการเริ่มต้นนิมิตการอย่างรู้ในอนาคตในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณลงมือทำการกำหนดอนาคตและเส้นทางด้วยตัวของคุณเองนะครับหรือการที่ได้พบเจอมิตรแท้หรือการที่ได้พบเจอกับมิตรภาพดีๆในช่วงนี้ก็ได้นะการเปลี่ยนแปลงที่ดีในตอนนี้ของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานการที่ ในความรู้สึกที่ปลดปล่อยกับความรู้สึกไปแล้วนะอาจจะการเริ่มต้นใหม่ในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบนะครับ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงมีพลังงานการที่อาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะมันยังสำหรับบางท่านอาจจะมีความรู้สึกที่ยังผิดหวังหรือการเสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณอาจจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองแต่มากกว่าในตอนนี้ก็ได้การกลับมามีสติในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานการที่มีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายในวันที่คุณ move on ออกมามีคนที่รู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวเป็นยังไงมีคนที่คิดถึง The Empress คนที่เคยช่วยเหลือคนที่เคยห่วงใยคนที่ดูแลเขาทุกๆอย่างคนที่ให้คำปรึกษากับเขาคนที่ให้กำลังใจเขาคนที่พร้อมที่จะห่วงใยกับเขาในวันเนี้ยในวันที่ไม่มีคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดเองก็ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีพลังงานไพ่สองเหรียญความพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายคุณที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้นะในสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่ห่วงใยเป็นฝ่ายคุณที่ดูแลมีพลังงานการที่ฝ่าฟันหรือการเผชิญหน้าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ Knight of Swords เป็นคนที่ฝ่าฟันเป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหาและแก้ไขกับปัญหาในตัวคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่สี่เหรียญสิบไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบหรือการที่ชาวธาตุไฟท่านมีพลังงานไพ่ติดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงนะมีพลังงานไพ่สอง สองดาบการลังเลการตัดสินใจหรือการที่มีคนที่ปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจยังติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกหรือยังเอาเขาออกจากความคิดของคุณไม่ได้ก็ได้นะทำไมยังถึงยังเอาใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เคยที่เคยทำให้คุณผิดหวังและเสียใจออกจากความรู้สึกหรือออกจากความคิดไม่ได้เพราะคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาเพราะคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขาเพราะคุณเป็นฝ่ายที่รักเขามากกว่าที่เขารักเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมั่นคงความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเองเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลในเรื่องการเงินหรือดูแลในเรื่องการเงินเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขามีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหาหรือเป็นพลังงานของไพ่ในตอนอดีตที่ผ่านมาในวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆที่เราเคยมอบให้เขาในวันที่ไม่มีเราในวันที่คุณห่างจากเขามาในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงมีคนที่โหยหามีคนที่คิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มีคุณที่คอยเคียงข้างเขานะครับมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะการที่มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบเนี่ยอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบแล้วอุปสรรคและปัญหาจะแก้ไขไปได้ในทิศทางที่ดีขึ้นมีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจหรือหรือหนึ่งดาบเนี่ยการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปหรือมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในวันที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่โหยหาเป็นฝ่ายเขาที่อยากวนกลับเป็นฝ่ายเขาที่อยากติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์สามถ้วยอาจที่เป็นการที่เขาอาจจะไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นไม่มีเป้าหมายในอนาคตก็ได้นะในตอนที่อยู่กับคุณคุณเคยวางแบบแผนให้กับเขาทุกๆอย่างคุณเป็นคนที่จัดระเบียบให้กับเขาในวันที่ไม่มีคุณที่จัดระเบียบให้กับเขาเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะเดินในเส้นทางเดินที่ว่างเปล่าในตัวของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องการแอบมองมาในตอนนี้มีคนที่แอบมองแอบสืบแอบส่องว่าคุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้น หรือการที่น้อยใจกับอดีตที่ผ่านมาความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมาก มีคนอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะ เป็นฝ่ายเขาที่เสียดาย เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่อยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไป มันเหมือนเหมือนมีพลังงานความรู้สึกที่ยังเจ็บปวด ในตัวของคุณหรือการที่คุณยังหวาดระแวงกับการกระทำของเขาหรือคุณรู้ทุกๆอย่างในการกระทำของเขาก็ได้ว่าเขาปิดปกปิดอะไรในตอนนี้ในอดีตที่ผ่านมาบ้างก็ได้นะในตอนเนี้ยมีคนที่ได้รับบทเรียนก็ได้นะหรือการที่เขาไปรับบทเรียนแห่งการเจ็บปวดในวันที่เขาไปทุ่มเทให้กับใคร ทุ่มเทให้ทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือความว่างเปล่าความผูกพันความผูกมัดมีพลังงานไพ่สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันมันเหมือนกับการที่เขายังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆที่มีคุณมันเหมือนยังมีความรู้สึกที่ผูกพันยังเหมือนมีความรู้สึกที่ยังผูกมัดหรือมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่สามเหรียญนะอาจจะมีการที่คุณกับเขาได้พบเจอกันในการที่ไปคุยงานหรือการคุดิวงานหรือการติดต่อหรือการประสานงานก็ได้นะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความร่าเริงหรือมีความสนุกสนานทำงานเกี่ยวกับด้านงานบันเทิงฟรีแลนซ์ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นหรือมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ปกปิดกับความรู้สึกลึกๆว่ากับสิ่งที่คุณยังลืมคนคนหนึ่งไม่ได้ในความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ห้าห้าไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งมีปัญหาความขัดแย้งในช่วงนี้หรือการที่คุณกำลังแก้ไขกับปัญหาในช่วงนี้ของคุณห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างมีพลังงานไพ่การเดินถอยห่างออกมากับความรู้สึกเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยห่างออกจากเขามาในตอนนี้มีคนที่แอบมองหรือการที่ยังคิดถึงคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่สิบดาบความเจ็บปวดความทุกข์ทนความทรมานใจมีคนที่ได้รับบทเรียนแห่งความเจ็บปวดแล้วนะมีพลังงานไพ่เด็กถือถ้วยมีไพ่ของแปดเหรียญนะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญในตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจจะโฟกัสถึงการที่การงานหน้าที่การงานความรับผิดชอบในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ทำเพื่อตัวของคุณเองในช่วงนี้ก็ได้หรือการที่สร้างอนาคตในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจ การกลับมานิ่ง การกลับมาอยู่ใน safe zone ของคุณ คุณอาจจะไม่รีบร้อนกับความรักกับความสัมพันธ์แล้วก็ได้ ถ้าใครเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ศึกษาดูใจกับเขาว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าในตอนนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician คนที่มีความ เป็นผู้นำในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ คุณเป็นคนที่หาประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอ มีพลังงานไพ่ Justice Two of Cups เป็นพลังงานการพบเจอกับคนที่ใช่ พบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กัน ต่างฝ่ายต่างพบเจอ ต่างฝ่ายต่างแลกถ้วยแห่งความรู้สึกในหัวใจซึ่งกันและกันก็ได้นะ คนคนนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง คนคนนี้จะไม่ทำให้คุณเสียใจ คำมั่นคำสัญญาคำผูกพันที่เขาจะสัญญาคุณนะ มีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆอาจจะมีบัตรสำหรับบางท่านอาจจะการที่ได้พบเจอกับคนเก่าๆคนเดิมๆที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้นะ คิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่า วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ หรือมีคนที่อยากกลับมาร่วมใช้วันเวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่อยากพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลา อยากพบเจอกับคุณในทุกวัน อยากเดินตามเส้นทางเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีคนที่อยากหวนคืน มีคนที่อยากหวนกลับนะ เหมือนโชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะ ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเอง ทุ่มเทเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายนะ สำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่มีการพบเจอกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เป็นพลังงานของไพ่เหมือนเราได้เข้ามาเรียนรู้หรือการที่พบเจอกับคนที่คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเราเป็นการที่การพูดคุยแล้วเหมือนมีอะไรที่คล้ายๆกัน เป็นคนที่เข้าใจกัน เหมือนกับการที่ห่วงใยซึ่งกันและกันในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ The Hanged Man The Devil นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความหึงหวง ความพันธนาการ ความเจ้าชู้ ความไม่จริงใจ ความไม่ซื่อสัตย์ก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เขาจะเป็นฝ่ายที่หวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ เขาเป็นฝ่ายที่จะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธา มีการที่เหมือนมีความรู้สึกดีๆศรัทธาในเรื่องความรัก เหมือนมีจักรวาลหรือการดึงดูดให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเจ็ดถ้วย ความฝันความหวังที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่พูดคุยถึงเรื่องความฝันเรื่องความหวังในอนาคตร่วมกันหรือการที่มีประสบการณ์เรียนรู้ซึ่งกันและกันคนคนนี้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงก็ได้นะเพราะมีพลังงานของไพ่ สิบไม้เท้าขึ้นมานะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญเป็น Knight of Swords นะครับเป็นพลังงานการฝ่าฟันหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยก็ได้นะอาจจะเป็นการที่มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบหรือคนที่เคยนิ่งหรือคนที่เคยเงียบไปก็ได้นะตอนนี้มีคนที่หวงแหนมีคนที่แอบหึงคุณอยู่ก็ได้นะมักมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่คนเก่าๆเนี่ยคิดถึงวันที่คุณเคยแก้ปัญหาหรือคอยช่วยเหลือเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจคุณคอยอยู่เคียงข้างกับเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพงมีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจมีคนที่ขาดคุณไม่ได้นะครับมีพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นให้การกลับมาดูแลตัวเองหรือการกลับมาเห็นตัวตนที่แท้จริงในตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเอง The Chariot คนที่ทำต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะครับมีพลังงานไพ่สิบเหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูน The Devil นะครับเป็นพลังงานไพ่ Death การจบการเลิกลารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงรู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงรู้แล้วว่าความทุกข์ทรมานใจในวันที่ขาดคุณไปมันเป็นยังไงในตอนนี้มีคนที่หวงแหนมีคนที่อยากกลับมาขอการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำในการกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ King of Coin คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองหรือเปล่าราชินีถือดาบเนี่ยคือคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคเป็นคนที่ทำเพื่อเป็นพลังงานความเป็นผู้นำครอบครัวด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานการในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เราเด็ดเดี่ยวขึ้นเราเข้มแข็งขึ้นเราอยากได้กับคนที่ เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนคอยห่วงใยคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันมีความหวังมีอนาคตร่วมกันมีพลังงานไพ่ หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนนะอยากได้รับความชัดเจนกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับอขอดูพลังงานไพ่สรุป ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุป มีไพ่ของเจ็ดดาบนะครับ เป็นการปิดบังหรือการที่ทำอะไรลับหลัง คนที่ไม่จริงใจ มันอาจที่เป็นการที่เราเรียนรู้แล้วเราได้ปลดปล่อยหรือการที่เราปล่อยกับคนคนหนึ่งที่ไม่แคร์เราที่ไม่เคยสนใจเราที่ทำให้เราผิดหวังและเสียใจไปก็ได้นะ ในวันที่เราไม่แคร์เขาในวันที่เราไม่สนใจเขา ในตอนนี้มีคนที่เจ็บปวดมีคนที่ทุกข์ทนทรมาน ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆปันเหมือนไปต่อไม่ได้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับ อยากกลับมาแก้ไขกับปมและปัญหาในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ ในวันที่เขาคิดได้ในทุกๆอย่าง ในตอนนั้นเขาอาจจะเป็นการที่ใช้อารมณ์ในชั่วครั้งชั่วคราว ในตัวของเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะ เป็นฝ่ายเขาที่นอนไม่หลับ เป็นฝ่ายเขาที่ อาจจะเป็นการที่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ยัง ยังอยากกลับมาอยู่นะ เป็นพลังงานความคิดเยอะคิดมากในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่การสี่เหรียญคือการที่ห่วงใยหรือการที่หวงแหนกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่โชคชะตาวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงนะ มีพลังงานไพ่ใน Two of Cups เป็นพลังงานไพ่การพบเจอการแอบสืบส่อง มีไพ่ของการปิดกั้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันมีคนที่ เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ร่วมเส้นทางเดินในช่วงนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune นะครับ เหมือนการที่วันเวลาที่ได้เข้ามาเรียนรู้หรือการนำทางหรือการที่คุณกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนการที่คุณกับเขาได้มาพบเจออธิษฐานขอพรร่วมกันไว้หรือการที่คุณกับเขาเคยสัญญาร่วมกันมาจากอดีตชาติก็ได้นะครับของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ